มีลูกค้าขับรถมาจากกัมพูชาเพื่อมาซื้อของที่ร้านเรา นี่หมดเลยเหรอ
ค่ะ ของกัมพูชาหมดเลย
นี่คือของที่ลูกค้ากัมพูชามาซื้อวันนี้ทั้งหมดเยอะมาก ถามลูกค้ามาจากไหน ลูกค้ามาจากพัตตบอง ขับรถมาซื้อโดยเฉพาะวันนี้ไม่ได้มาทำธุระอะไรเมื่อกี้ถามนะครับ ให้คุณลุงซึ่งเป็นคนไทยขับรถมานะครับ เมื่อกี้เห็นถามคุณลุงคนขับรถบอกว่าลูกค้าเปิดมินิมาร์ทใหญ่อยู่ฝั่งนู้นนะครับ เวลาเราดูลูกค้าคนไหนขายดีขายไม่ดีเนี่ยเราดูจากวิธีการซื้อของเห็นไหมสองโหลสองโหล วิธีการซื้อของมันจะบอกเลยว่าขายเยอะขายน้อยห้าสิ่งที่ทำให้เจ๊งตั้งแต่ยังไม่เปิดร้าน ยี่สิบ บาทมีอะไรบ้าง อืม ร้านนี้เราขยายสต็อกใหม่นะครับ ด้านบนจะเห็นว่ามันสูงมากนะครับ ลูกค้า ข้อหนึ่งเจอทำเลดีแล้วเปิดเลย เฮ้ยทำเลดีแล้วเปิดเลยทำไมเจ๊ง มาเดี๋ยวผมพาไปดูฮะ พาไปดูร้านด้วย เดี๋ยวพูดไปด้วยนะครับ สิ่งที่ลูกค้าพลาดกันบ่อยๆเลยนะครับ ผมรวมมาแล้วห้าข้อ แต่ข้อหนึ่งนี่นะก็เจอบ่อยก็คือทำเลดีแล้วเปิดเลย อุ้ยทำเลดีใช่ไหมเปิดเลย ลูกค้าลืมถามบางข้อทำเลดีแล้วไงอ่ะ ค่าเช่าเท่าไหร่ ถูกไหมครับ คุณจ้างลูกน้องไหม คู่แข่งเยอะเปล่า เหล่านี้ความเสี่ยงหมดเลยนะครับ ผมจะพูดกับลูกค้าเสมอว่าทำเลดีมาพร้อมกับความเสี่ยง เพราะทำเลดีก็มักจะมีคนเปิดอยู่แล้ว ค่าเช่าก็มักจะสูง ถูกไหมครับ สองอย่างเนี้ยสำคัญมากนะ ถ้าต้องจ้างลูกน้องด้วยนะครับ ค่าเช่าก็สูงด้วย เท่ากับค่าใช้จ่ายต่อเดือนทำไมฮะ ก็สูงด้วยเช่นกันอ่าพวกนี้จะเป็นสินค้าขายดีของที่ร้านนะครับ ลูกค้าจะสังเกตนะครับ ที่นี่เรามีสต็อกเยอะมากนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะซื้อไปไลฟ์สดได้ ลูกค้าไลฟ์สดบางคนมาซื้อเนี่ยเขาก็อยากที่จะซื้อเยอะๆ เพราะว่าไลฟ์สดเนี่ยขายทีกันเป็นร้อยชิ้นพันชิ้นเนาะ ฉะนั้นที่นี่เรามีสต็อกเตรียมมาให้ด้วย ข้อสอง อยากทำมากจนเกินไป จนไม่ฟังอะไรเลย ผมไม่ได้ว่าลูกค้านะที่ไม่ฟังผม แต่หลายท่านเปิดไปแล้วเจ๊งมีนะครับ เพราะว่าห้ามไม่อยู่จริงๆนะครับ ฉะนั้นบอกในคลิปนี้เลยด้วยความจริงใจกับลูกค้านะครับว่าลูกค้าครับ ไม่ว่าลูกค้าจะมั่นใจแค่ไหนนะครับ ให้ผมเช็คให้อีกทีดีกว่า อันนี้ขายดีมากนะลูกค้าจานเซรามิกนี่ขายดีมากนะครับ อันนี้ไม่ขาดตลาดนะครับ ขายได้ตลอดด้วยนะครับ ตัวนี้ขายดีมากนะครับ พวกเซรามิกพวกนี้นะครับ ใครยังไม่มีในร้าน ยี่สิบ บาทของคุณคุณต้องมีนะฮะ นี่ พวกนี้ขายดีมากนะครับ นี่ชิ้นหนึ่งสิบหก สิบเจ็ด บาทก็ยังขายดีนะครับ อ่า ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องครัวนะฮะ ไม่มีอะไรง่ายนะลูกค้า ซึ่งคนที่ทำธุรกิจปกติอยู่แล้วเนี่ยเขาจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ คนที่เคยทำธุรกิจประสบความสำเร็จอยู่แล้ว มันไม่มีอะไรง่ายเลยลูกค้า ฉะนั้นอย่าอยากทำมากเกินไป พอคุณไม่อยากทำมากเกินไป คุณจะหาข้อมูลเยอะๆ เพราะคุณจะคิด worst case แล้ว อ่า แต่ก็อย่ามองในแง่ร้ายจนเกินไป เพราะว่าถ้ามองในแง่ร้ายจนเกินไป ลูกค้าก็จะไม่กล้าลงมือทำถูกไหมข้อสามนะครับคิดว่าลงทุนเองประหยัดกว่าซื้อแฟรนไชส์ว้าวเออข้อนี้ทำไมทำให้เจ๊งตั้งแต่ยังไม่เปิดเลยนะครับเพราะว่าอะไรอะครับลูกค้าลูกค้าซื้อแฟรนไชส์หลายคนอะที่ซื้อไปแล้วเขาจะตอบเหมือนเหมือนกันเลยว่ามันจบมั่นใจได้เลยว่าได้ของดีโอเคถ้าคนที่มีประสบการณ์แล้วเนี่ยคุณจะไปทำเองมันก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าคุณเคยเปิดร้านอะไรมาสักอย่างที่เป็นร้านลักษณะคล้ายๆกันอันนี้เป็นโซนเครื่องมือช่างนะครับอันนี้เป็นโซนอุปกรณ์ทำความสะอาดอ่าคิดว่าลงทุนเองแล้วประหยัดกว่าแฟรนไชส์จริงไหมนะลูกค้ามาเรามาดูกันอย่างแรกเลยซื้อแฟรนไชส์ดียังไงครับทุกอย่างมันคำนวณมาให้แล้วแล้วถามว่าคำนวณมาให้แล้วมันดียังไงคือมันไม่พลาดไงครับถ้าวันนี้ลูกค้าอยากทำเองลงทุนเองคำถามคือฉันต้องใช้แบบไหนขนาดเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ชั้นมันมีหลายรุ่นหลายแบบนะครับลูกค้าไปทำเองไหมล่ะไปเชื่อมเองทำเองดีกว่าไหมอ่าผมบอกเลยนะใครที่คิดว่าเชื่อมเองแล้วดีกว่าดีกว่านะครับอันนี้ผิดนะครับแต่ถามว่าประหยัดเงินกว่าไหมประหยัดเงินกว่าแต่ไม่ได้ดีกว่าอ่าย้อนกลับไปดูคลิปเรื่องชั้นได้นะครับสินค้าต้องเลือกแบบไหนอะอะไรขายดีอ่ะเนี่ยถ่ายไปรอบๆที่เป็นของเยอะมากเลยคำถามคือถ้าไม่เคยทำจะมีใครตอบได้ไหมว่าอะไรขายดีโอ้โหคือของมันเยอะมากเลยนะถูกไหมหลายพันอย่างที่อยู่ในนี้คำถามก็คือว่ารู้ได้ไหมก็ไม่รู้ถูกไหมครับฉะนั้นการซื้อแฟรนไชส์ตอบมันดีกว่ายังไงสินค้าอุปกรณ์นู่นนี่นั่นมันซื้อที่ไหนก็ได้แต่สิ่งที่หาซื้อได้ยากคือความรู้และประสบการณ์ของเจ้าของแฟรนไชส์ที่จะยกให้ต่อมาข้อสี่ลงทุนน้อยๆตอนเจ๊งจะได้ไม่เจ็บตัวจริงไหมอ่าจะบอกว่าลงทุนน้อยเจ็บตัวน้อยจริงแต่สมมุติถ้าคุณได้ทำเลดีความเสี่ยงสูงค่าเช่าแพงคู่แข่งเยอะถ้าคุณลงน้อยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจะขายได้พอค่าเช่าไหมคู่แข่งก็นะฮะเอาลูกค้าเราไปหมดถูกไหมฮะแล้วยิ่งถ้าเราไปเปิดทีหลังด้วยถูกไหมฮะฉะนั้นการลงทุนน้อยๆเนี่ยต้องระวังอ่าดูซิว่าความเสี่ยงเราเป็นยังไงอย่างที่ผมบอกทำเลดีมาพร้อมกับความเสี่ยงสูงงบต้องเยอะอ่าเห็นไหมลูกค้าฉะนั้นนะฮะลงทุนน้อยๆตอนเจ๊งจะได้ไม่เจ็บตัวผมจะบอกว่าถ้าเจอทำเลดีหรือคิดว่าจะอยู่ในทำเลเนี้ยนะครับแต่เรายังไม่พร้อมไม่ต้องลงเลยไม่ต้องทำเลยนะครับเพราะถ้าคุณทำครึ่งๆกลางๆมันไม่ใช่ครึ่งๆกลางๆมันเจ๊ง <laughs> มันเจ๊งนะลูกค้าฉะนั้นนะครับเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะลงไปแข่งอันนี้เป็นปินโต้นะครับของขายดีอันดับติดอันดับท็อปของไม่ว่าร้านยี่สิบที่ไหนก็ขายดีที่สุดแล้วนะครับเราก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายแล้วข้อที่ห้าโอเค จ้างคนมาดูแล้วใช้ระบบแทนเป็นไรไม่เป็นไรนะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยดีนะครับคิดจะใช้ระบบดีเยี่ยมสนับสนุนแต่บางคนใช้ระบบดูแลอย่างเดียวเลยฮะไม่เคยเข้าไปดูหน้าร้านเลย อันนี้จะเป็นปัญหานิดนึงอ่าระบบมันช่วยเราอำนวยความสะดวกในการเช็คว่าทุจริตหรือไม่ทุจริตแต่มันไม่ได้ป้องกันเพราะสุดท้ายแล้วลูกค้าหยิบของมาแล้วไปจ่ายตังค์เขาไม่ยิงก็ได้แล้วเขาก็เอาเงินเก็บในใส่ในกระเป๋า นะครับมีหลายที่ทำแบบนี้แน่นอนระบบมันช่วยแค่เรื่องการเช็คสต็อก มันไม่ได้ช่วยเรื่องว่าถ้าลูกน้องไม่ได้ปัดฝุ่นอะแต่แล้วเราไม่เคยมาตรวจร้านเลยอะส่งผลต่อยอดขายนะครับควรจะเข้าร้านให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะเข้าได้ของนะครับของทัดดาวนะครับกำไรประมาณเฉลี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับช่วงนี้ใครอยากเปิดแฟรนไชส์ทัดดาวก็ต้องบอกลูกค้าว่า จองคิว <laughs> จองคิวเหมือนเดิมนะครับลูกค้า หวังว่า ห้า ข้อนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับลูกค้านะครับงั้นผมขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ถ้าสนใจอยากปรึกษาแฟรนไชส์อย่างที่บอกผมให้คำปรึกษาเองโดยตรง ศูนย์ เก้า สอง หก แปด เจ็ด แปด เจ็ด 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 แต่ถ้าจะแอดไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สี่ สอง สี่ สาม เก้า ศูนย์ สวัสดีครับ